มาอีกครั้งกับ Mix and Match ของ CookieRun OvenBreak นะครับ Oh my god กลับมาอีกครั้งแล้วนะ ต่อไปนี้ครับว่า Oh my god จะเป็นคำที่ระลึกของประจำช่องเราเลยนะครับ คือจะบอกว่าผมไป test มาสำหรับ 2 ตัวนี้ก็ค่อนข้างหนักหนึ่งนิดนึงเพราะว่า 2 ตัวนี้ buff มาค่อนข้างใกล้เคียงกันนะ ในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันนะครับ หมูเคียอะไรอ่ะเออช่างมันเถอะนะเอาเป็นว่า 2 ตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างไปวิจัยมาค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าเนื่องจากว่า 2 ตัวนี้มัน buff มาในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันไทม์ไลน์ใกล้เคียงกันฮะ ก็เลยลองไปดูดูมานะ ก็ปรากฏว่า เออเกรทำแต้มได้ดีกว่านะ เออ ก็เลยเป็นเซตนี้นะ ก็ <laughs> จริงๆผมก็ไปใช้ตัวของดอกไม้เรือนกระจกมานะ ก็แต้มได้ประมาณนี้ประมาณ 1,000ถ้วนนะ อ่ะผมก็เลยเปลี่ยนมาลองเป็นกระดิ่งโกลเบอรี่แล้วกันเนาะเพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่นนะฮะโอเค งั้นไปดูที่ gameplay กันเลยดีกว่านะฮะ ก็บอกเลย โอ้ยขออภัยฮะลิ้นเปลี้ย ก็ขออภัยในมาที่นี้ที่แบบว่าเป็นการ test แบบ test ทิปนะฮะ โอเคตัดมาเข้ามา คือเอาจริงปะผมแบบเห็นเลือดเออเกรแล้วแบบขัดใจขัดใจอะเลือดมันเหลือเยอะมากอะก็เลยลองดูว่ามันจะเล่นได้ไหมก็คือผมจะหลบลูกไฟทุกลูกที่หลบได้นะ คือเซตนี้เนี่ยเออเกรเนี่ย skill สุดท้ายเนี่ยเลือดเหลือมากนะส่วนผัดซองเนี่ย skill ไม่ทันนะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวะทั้งนั้นที่แบบเซตอีกเซตหนึ่งคือบาเกตเลือดเหลือเหมือนกันนะแต่เลือดเหลือเยอะกว่าเห็นได้ชัดแหละแต่ว่าผลัดสองเนี่ยผลัดสองเออเกรเนี่ยจังหวะ skill เป๊ะมากนะก็เลยงงอยู่ว่า why ว่าทำไมอ่ะเอออาจจะไม่เป็นไรนะเซตไหนแต้มดีเราก็เล่นนะเซตไหนแต้มไม่ดีเราก็ไม่เล่นนะ <laughs> เซตนี้เนี่ยเทคนิคเนี่ยไม่รู้นะเรามาเล่นเทคนิคด้วยกันนี่แหละนะ โอเคผัดแรกเนี่ยผมจะพยายามหลบลูกไฟทุกลูกแล้วกัน เพราะว่าจะพยายามไปหาตัวของขวดเลือดให้ได้นะ จะพยายามดึงสัตว์เลี้ยง แล้วก็ดึงขวดเลือดเล็กต่างๆ ถ้ามันมีนะ ให้ผัดสองนะ เพราะว่าเลือดมันก็ขาดอยู่นะ ในระดับหนึ่งเลยแหละนะ โอเค งั้นตอนนี้พูดเรื่อยเปื่อยไปก่อนเนาะเออตำนานพูดเรื่อยเปื่อยของจริงนะ พูดเรื่อยเปื่อยวันนี้ก็ โอ้ เราพูดเรื่องเนื้อเรื่องเกมอื่นไปเยอะแล้วนะ เรามาพูดถึงเรื่องเนื้อเรื่อง เรื่องการวิเคราะห์กันบ้างหรือแบบด้านอื่นๆกันบ้างเนาะวิเคราะห์เนี่ยถ้าเป็นวิเคราะห์เนื้อเรื่องเนี่ย ผมเป็นคนที่วิเคราะห์เนี่ย วิเคราะห์ปัจจุบันมากกว่า ไม่ค่อยวิเคราะห์ไปถึงอนาคตขนาดนั้นผมไม่ค่อยถนัดด้านนั้นนะให้คนอื่นทำไปนะส่วนเราก็มีหน้าที่วิเคราะห์ปัจจุบันแล้วก็หาคำตอบที่แท้จริงเนาะโอเคหลบลูกไฟไปลูก <laughs> โอ้ยแล้วก็มีแจ้งเตือนอีกแล้วรู้แล้วว่าอยากลดแสงแต่ว่าคุณน้าไม่อยากลดแสงฮะ โอเคตามนั้นฮะ Mix and Match ก็อันนี้เป็นรอบที่3แล้วมั้งหรือรอบที่4นี่แหละMix and Match อีกแล้วผมก็ เอาจริงๆเป็นโหมดที่ผมเฉยๆมากเลยอะไม่ค่อยชอบเล่นด้วยซ้ำนะ โอเคหลบไป เมื่อกี้นี้นึกอยู่หลบยังไงวะ โอ้ยอันนี้หลบไม่ได้นะ จริงๆน่าเข้าบนอาซาชานะแต่ว่าช่างมันนะ คือจะว่ายังไงดีMix and Match เนี่ยเป็นโหมดที่แบบผมรู้สึกว่าเล่นแล้วแบบ ไม่สนุกเท่าไหร่อ่ะมันต้องแบบมาเล่นเองคิดเซตเองหาจังหวะเองอะไรพวกนี้แล้วก็ต้องแบบสมบัติเซตเองอะไรเนี่ยคือบางทีผมไม่ว่างเล่นไงแล้วก็ต้องมาเล่นอะไรเงี้ยโอ้ซึ่งมันแบบ ค่อนข้างที่จะเรื่องมากนิดนึงนะสำหรับ Mix and Match แต่แบบ อ่ะเราทำคอนเทนต์คุกกี้รันแล้วก็ทำให้มันครบๆไปเลยฮะ แต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็น patch นี้ปั้นอะไรนะ patch นี้ปั้นอะไรวะ แต่ว่า skill ตรงนี้เหรอ อยากหลบลูกไฟอ่ะ <laughs> แต่มันหลบไม่ได้อะถ้าหลบไม่ได้ก็เดี๋ยวมันจะอันนี้เอานะ เดี๋ยวมันจะชนหัวแตกเอาเนาะ โอ้ยตรงนี้หลบได้ไหม โอ้ยหลบได้ <laughs> หลบได้ว่ะเอาว่ะแต่ตรงนี้หลบไม่ได้นะโอ้ยแบบนี้น่าเอาไม้เท้าเซเลอร์มูนมาเนาะ โอเคตรงนี้ เอ๊ะหลบไม่ได้ถือว่าลงหลุมไปนะเลือดมันเหลือจริงๆนะ เลือดมันเหลือแบบมันเหลือแต่ไม่รู้ว่าจะคุ้มไหม โอ้โหไม่คุ้มแล้วแหละนะ แต่เรา เขียม skill สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย คือมันเลือดเหลือแล้วตัวเออร์เกรเองเป็นตัวที่โหลดเกรดเร็วนะทุกคน ก็เลยแบบไม่รู้ว่าจังหวะจะสวยไหมจะฉวยไหมจะฉวยหรือเปล่า แต่เมื่อกี้นี้ไม่น่าลงเท่าไหร่นะแต้มหาเยอะนะ งั้นแบบนี้น่าจะเอาไม้เท้าเซเลอร์มูนมาเนาะ น่าจะเหมาะกว่า แต่ว่า จังหวะอะไรต่างๆนี่ก็ ดูดี มั้ง แค่มั้งนะ ลองดู ก็ของผัดเกรนี่ก็ แอบเป็นคุกกี้ที่แบบ นิดนึงนะ สัตว์เลี้ยงให้เลือดทันไหม โอเคให้เลือดทันนะ แต่ก็เสียวอยู่นะ ค่อนข้างเสียวเลยนะ แต่ก็ช่างมันนะฮะโอเคโดยที่2 step ไปแล้วก็2 step อีกครั้งเนาะ โอเคก็จบใกล้ๆกับที่จบผัดแรกในเซตโอ้ย มือลั่น <laughs> โอเคแต้มหาย 1,700,000 เนาะ จริงๆเลยนะบาเก็ต โอเคนะเตรียม เล่นไปเรื่อยๆนะไม่รู้ว่าเซตนี้จะแต้มดีไหมนะแต่ว่าผมไม่ uncut นะแล้วก็ไม่ เอ้ยขออภัยอ่ะผมจะ uncut แล้วก็แบบอาจจะไม่ค่อยสนนะว่าแบบจะแต้มดีเท่าไหร่นะเพราะว่า สมบัติเนี่ยผมมองว่าแล้วแต่เซตแล้วแต่ ดุลพินิจแล้วกันนะสมบัตินี่แล้วแต่คนแล้วกันนะสำหรับผมผมมองว่าเอาอะไรก็ได้นะสมบัตินะเพราะว่าทั้งสอง challenge คุกกี้ทั้งสองตัวเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะ มันมีอยู่นะของบาเก็ตนี่มีเหลืองอาจจะเยอะเป็นพิเศษแต่ว่าผมรู้สึกว่าใช้แหวนหมีอาจจะยังไม่คุ้มนะถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าก็ ใช้ได้นะ ถ้าใครแบบปั้นไง แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมก็มองว่าไม่น่าใช้เท่าไหร่นะ โอเคผัดนี้ก็เตรียมขึ้น bonus time ไปเนาะ bonus time ก็ตาม pattern ของผมได้เลยนะจริงๆแล้ว แต่ว่าไปนี่ Mix and Match นี่ก็วิ่งนานนะ ไม่นึกว่าคอนเทนต์นี้จะวิ่งนานนะคือตอนแรกนี้ผมนึกว่า Mix and Match นี่มันจะวิ่งแบบ จบ1,000 1,200สนุกก็ง่ายๆเรียก1,200ก็เลื่อนเหลือครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยคือมันเรียกว่ามันจะจบเร็วสรุปคือไม่ฮะบางทีจบโคตรนานฮะยิ่งถ้าเป็นตัวชุบๆหน่อยยังเป็นหรือแบบเป็นตัวอืดๆหน่อยก็ นานนะฮะ อย่ามาแสงจันทร์นะบอกเลยอย่าของบงบงกับแสงจันทร์สองตัวนั้นคือไม่ไหวนะโดยเฉพาะบงบงนี่อย่าเด็ดขาดถ้ามานี่บอกเลยว่าตายจริงๆนะคนทำคอนเทนต์นี้ คือแบบ challenge บงบงนี้ค่อนข้างที่จะนานนะนานที่สุดในเกมแล้วมั้ง ก็เลยอุ้ย แต้มหาย3,500,000นะครับจำไว้นะ ทดไว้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 คือ ถ้าสมมุติว่าบวก3,500,000เข้าไปแล้วมันกลายเป็นว่าแต้มดีกว่าเซตเก่าก็หมายความว่า เรือนกระจกดอกไม้เรือนกระจกมันก็ไม่ได้ดีอะไรแบบนั้นนะก็ทดไว้ เหนื่อยจังเลยเล่นบาเก็ตแล้วต้องมีสมาธิและต้องพูดมากไปด้วย ช่างมันเถอะนะ โอเคผัดบาเก็ตนี้ก็ skill แบบเลือดเหลือนะเพราะฉะนั้น ช่างมันนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะ ก็ปล่อยน้อง skill ไปนะ เนี่ยเห็นไหมน้องจะมาได้เลือดตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะไปลองเครื่องยนต์ น่าจะไปลองเครื่องยนต์ของเซตนี้แหละ ถ้าสมมติบาเก็ตมันเครื่องยนต์แล้วมันจังหวะสวยกว่านี้หรืออะไรก็ตามเดี๋ยวก็จะมาบอกทีหลังแล้วกัน เพราะว่าอัดมาแล้วไงแล้วขี้เกียจนะฮะ แต่ช่างมันนะ เราได้เลือดมา แล้วไงใครแค่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราหลบเลือดหลบอันนี้มาโคตรเยอะเลย skill ไม่ทันน่าจะ skill ไม่ทันจริงวะ เสียดายเนี่ย คือ โอเค จบที่ 988 ล้านเนาะเราหลบลูกไฟมาเยอะ เราพลาดมาเยอะก็ถ้าบวกกับที่พลาดไปก็น่าจะ 8ประมาณ 994 ประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็สนุกไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า Mix and Match ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเกรเครื่องยนต์มันจะแต้มดีไหมเนาะ แต่ว่าเซตที่ผมเล่นเป็นเปลี่ยนโกเบอรี่เป็นนี่นะ เปลี่ยนกระดิ่งโกเบอรี่เป็นดอกไม้แห่งความหวังในเรือนเอ้ยขออภัยฮะ ดอกไม้แห่งความหวัง โอ้ย ดอกไม้แห่งความหวังในเรือนกระจก ตามนั้นฮะ จริงๆก็น่าเป็นบาเก็ตใส่เครื่องยนต์นะก็น่าลองอยู่แต่ว่าอ่ะ เอ้ยไม่ใช่บาเก็ตใส่เครื่องยนต์ เออเกรใส่เครื่องยนต์อะไรอย่างงี้ก็น่าลองแต่ว่าก็อ่ะแค่นี้ไปก่อนเนาะ เพราะว่า Mix and Match นี้ก็มันเป็นโหมดที่ค่อนข้างอิสระในการจัดสมบัติอยู่พอสมควรฮะ ก็ต้องขึ้นกับจังหวะด่านพอสมควรนะโอเค งั้นเซตนี้ก็ประมาณนี้นะ ผมก็มาแชร์เซตประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Mix and Match เนาะ โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะคลิปต่อๆไปก็น่าจะเป็นตัวแผนนี้หน้าปั้นอะไรกันดี แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้นะตามนั้นแหละนะฮะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะฝากกด Like กด Share กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ บ๊ายบาย